รีวิวสถานีรถไฟดานัง สถานีรถไฟ ในรถไฟของเขาก็เรียกว่า มีห้องน้ำ มีอ่างล้างหน้า มีอาหาร มีดนตรี มีแอร์บนหัว แล้วก็มีปลั๊กไว้เสียบชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็มีที่แขวนหมวก ส่วนของเก้าอี้คือเขาก็มีสองแบบ แบบหันหน้าชนกันแบบที่ผมนั่งอยู่
Excuse me, can I help you?
Yeah. Can I ask the information about if I want to go Hue?
You have ticket or you buy ticket?
Buy ticket, yeah.
Yeah.
But tomorrow?
Tomorrow, be outside over there. The ticket office over there.
In the middle?
Yeah.
This one, right? Hue?
Huế station, yeah, from Da Nang then to Huế station tomorrow.
Yeah.
Yeah, in the morning, afternoon, evening, you check.
Okay. Can I pay by credit card? Only cash? Okay, yeah. If I want to go to Hue station, so what time do you have tomorrow? Okay. This one, right? This one? 7. Ah, 7:02. Okay. 7:45? Okay, can I have one? Pardon? Tomorrow, yeah. One. Cannot credit card? Okay. How much so?
Passport. Can I show the passport?
Passport. Okay. โอเค นี้เราก็มาซื้อ
180. 180.
100 118 เนาะ หมื่นแสนแปด โอเค เฮ้ย ทำไมกูอ่านรีวิวมามันบอกว่าไม่ถึงวะ โอเค ไม่เป็นไร This one just go, right? Not back. Okay.
โอเคครับทุกคนก็ผมซื้อตั๋ว อะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วเนาะแล้วก็ เป็นตั๋วปรับอากาศ จากที่นี่ไปถึง เมืองเว้มี2รอบนะครับผมก็คือรอบบ่าย 2แล้วก็รอบ 7:45 อันนี้ขาไปเพียงอย่างเดียวก็ประมาณ 180,000 ดอง 180,000 ดอง อยู่ที่ราคาราวๆ ฮัลโหล Hi 180,000 ดอง ก็อยู่ที่ประมาณ224 บาทเนาะ224 บาท ไป224 บาทกลับก็ตีว่ารวมๆไปกลับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ450 บาท ยังไม่รวมมอไซค์ที่จะเดินทางมาที่ สถานี รถไฟนะครับผมก็ถ้ารวมๆแล้วก็เบ็ดเสร็จ500อ่ะ อยู่ที่ประมาณนั้นเลย คือตอนนี้ผมคันหัวมากอยากจะตัดผมอย่างแรง โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าสมมุติว่าผม เปลี่ยน ไฟได้ก็ถือว่าโอเคโชคดีแล้วก็ผมก็ไปจอง โรงแรมที่ เมืองเว แล้วก็จะนอนที่นู่นหนึ่งคืนผมจะได้ไปถึงแบบประมาณ 10 โมง 11 โมงก็น่าจะถึงแล้วแล้วก็น่าจะไปเช่ารถมอไซค์ในการเดินทางนะครับผมแล้วก็อยู่ที่นี่อีกประมาณ 3-4 วันก็เสร็จตีว่าโอเค อ่าฮะก็ประมาณนี้ นะครับผมเดี๋ยวเรียกมอไซค์กลับก่อน <laughs> เดินคงไม่ไหวเพราะว่าไกลพอสมควรนะเมื่อกี้แล้วก็มันผ่านตัวเมืองมาค่อนข้างที่จะ ไอ้นี่อยู่ รีวิวสถานีรถไฟ ดานัง
Nhà ga nhắc quý khách có vé tàu SE9 nhanh chóng vào ga lên tàu. Đoàn tàu SE9 đang đỗ trên đường sắt số 2. Nhà ga sẽ đóng cửa ra vào ga 5 phút trước giờ tàu chạy.
Attention please. We ask that all passengers with an SE9 ticket come to the station immediately and board the train on track 2. The station's doors will close 5 minutes before departure time.
นี่เป็นสถานีรถไฟตังนะครับ นี่เป็นสถานีรถไฟ ของ เมืองดานัง
Nhà ga nhắc quý khách có vé tàu SE9
นะครับ ก็สามารถซื้อตั๋ว ได้ที่ตรงนี้
nhanh chóng vào ga lên tàu. Đoàn tàu SE9
โดยไม่รับบัตรเครดิต
đang đỗ trên đường sắt số 2.
นะครับแล้วก็ รถให้บริการเนี่ยมีทั้งแท็กซี่ท้องถิ่นแล้วก็มีทั้ง Grab สามารถเรียกได้จากแอปพลิเคชันเนาะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็มีของขายตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ 6:30 น ในสถานีเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ถ้าหากว่ายังไม่ถึงเวลาแล้วก็เรายังไม่มีตั๋วเพราะฉะนั้นเนี่ย การเดินทางเข้าไปภายในเนี่ยคือยังทำไม่ได้ก่อนณปัจจุบันแล้วก็เขาจะเปิดให้ก็ต่อเมื่อมีคนเข้าออก ที่เป็นเวลาของเขาดูนะครับ นี่ นะครับ อันนี้ ไฟเอ้ยไม่ใช่ดิรอบรถไฟของเราที่จะไปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 7:45 น.เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราต้องเดินทางไป ไม่รู้ว่าเขาเปิดตอนไหนนะ โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ภายใน นะครับผมที่จะ รอรถไฟโอเคเดี๋ยวให้ดู บรรยากาศเนาะตอนนี้ก็เป็นตอนเช้า 6:53 น.อันนี้ก็เป็นภายในสถานี รถไฟของเขา ซึ่งเมืองดานังก็เป็นเมืองใหญ่นะสถานีรถไฟก็ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็นี่ก็เป็นภาคกลางด้วย จริงๆมันควรที่จะใหญ่กว่านี้ไหมไม่รู้ นี่ ก็คือเขาจะปิดประตูเอาไว้ไม่ให้เราออกไปก่อน เพื่อความปลอดภัย นะครับ แต่ดีข้างในก็เย็นดี ไม่ได้ร้อนอะไร นี่ รีวิว รถไฟ เวียดนาม เป็นเบาะนั่ง ห้องแอร์ที่นั่ง26ไหนวะ ดูตรงไหนว่าที่นั่ง26
Trên này ơi.
26
Rồi ok. Bao
อ๋อ โอเค ทุกคนครับใครมาเวียดนาม แล้วก็
Dạ có chứ.
เช่ารถไฟนั่ง ที่นั่ง26เนาะ
Dạ có. Chị 32 là ba mình trong.
Dạ ba em 3 là 2 đến 25 anh ạ.
Đúng rồi đó.
Em ngồi đối diện ạ.
À, 20 24 ở đâu anh? Đúng rồi đó, hả mẹ con. Nè cái vali lớn đó chị kia. Chị em bỏ ở sát sau cái ghế cho chập.
Dạ
Cho chập dễ xuống chứ không là không bự là chị xuống không được.
Đúng rồi,
Sorry.
Con bỏ lên đây, con bỏ lên đây.
26.
Vô. Đây.
Yeah.
Ok.
25th or 26th?
Okay. Yep.
5th or 6th?
26.
À, ok, I'm 25th.
Okay.
Anh ơi!
โอเค โอเคครับทุกคนนี่เป็น
Chị em bỏ đây này. Chị em bỏ trong đi nghe. Nhớ để ý này.
รีวิว
Anh cho em số tài khoản em chuyển khoản cho anh.
น่าจะเป็นอาจารย์นะ ผมว่า oh sorry โอเค อันนี้เป็นตู้ อ๋อ ห้องแอร์เหมือนกัน
Ghế ở trên đầu đây, trên nóc bếp mình đây này.
มีแอร์ มีนวดใน นี่ด้วย เขาบอกว่าเราสามารถที่จะเดินไปได้ที่ตู้นะ คนนี้น่าจะเป็นอาจารย์นะผมว่า อันนี้ก็เป็นรีวิว รถไฟเวียดนาม ก็มีแอร์เป็นห้องแอร์ จากดานังไปที่เมืองเว้ ก็ ใช้ เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ก็มีอ่าง ล้างหน้า มีห้องน้ำ นะครับ มีโต๊ะกินข้าว มีโต๊ะหันหน้าชนกันถ้ามาแบบ Family แล้วก็เขาบอกว่าข้างหน้าน่าจะมีแบบฟู้ดมั้ง ที่แบบให้คนเดินเข้าไป คือนางก็บอกว่า นางก็ไม่เคยมาเหมือนกัน อ๋อ
Việt Nam quê hương ta đẹp lắm, ngọc hương hoa sen sắc hoa. Người Việt Nam sẽ rong mắt đen, thả hương bát quốc như cánh sen. Vietnam ơi quê hương ta ơi, Biển lúa trên vàng thơm ngát trời, cùng tiếng ai hò vì nhớ con đó. Dậy mừng con nào xa vắng con nào xa khắp có vòng Việt Nam, nhìn non sông trời cùng với con nào xa vắng con nào xa khắp có vòng Việt Nam, lòng quyết thế quỳ
โอเค ในรถไฟของเขาก็ เรียกว่า มีห้องน้ำมีอ่างล้างหน้ามีอาหารมีดนตรี นะครับ เพื่อที่จะให้การเดินทางเนี่ยทุกคนรู้สึกแบบ relax อารมณ์ประมาณนี้เนาะ โอเค ทุกคนครับนี่ก็ประมาณ 10 โมงเกือบ 11 โมงแล้วเนาะ ยังไม่ถึงเลย ไกลมาก โอเคเดี๋ยวเราอาจจะไปหาอะไรกินหน่อย ผมหิวมากเลย คือตั้งแต่เมื่อวาน ยังไม่ได้กินอะไรเลยครับแล้วก็ หิวมากDo you have water? Water. How much? 50,000.
Vào đây cho mình một chai này nữa.
Oh, what's this? How much? 10,000. Can I have two? อารมณ์เหมือน มันคืออะไรวะ ไข่ต้มลูกละ 7 บาท ไข่เขาสีแปลกมาก สีออกขาวๆ ประมาณ มีแอร์บนหัว แล้วก็มีปลั๊กไว้เสียบชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็มีที่แขวนหมวก ในส่วนของเก้าอี้คือเขาก็มี2แบบแบบหันหน้าชนกันแบบที่ผมนั่งอยู่ แล้วก็มีโต๊ะคั่นตรงกลาง สามารถตั้งของกินได้ แล้วก็สามารถที่จะ นั่งแล็ปท็อปได้ นั่งทำงานได้ ใช่ไหมครับ แล้วก็ อันนี้ก็สามารถปรับเบาะได้ยืดมาข้างหน้า ยืดไปข้างหลัง โอเค กับอีกแบบนึงก็คือแบบที่อยู่ข้างหลังผมแบบนี้ เห็นไหม ที่แบบมีคนนั่งขึ้นมาชนกัน มันก็จะอยู่ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีโต๊ะ แต่ว่าสามารถที่จะ มี ที่ตั้งคล้ายๆเหมือนนั่งเครื่องมา ก็จะประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นลักษณะรถไฟของเขานะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นตู้ธรรมดานี่ก็ไม่มีแอร์ก็มีเหมือนกัน แบบนั้นก็อาจจะร้อนเนาะ ผมว่าน่าจะเมือกเหมือนตอนที่ผมนั่งไปปีนัง ตอนนั้นก็เมือกเลย ส่วนไอ้นี้ก็ ค่าตั๋วอยู่ที่ 180,000 ดอง 230 กว่าบาท ประมาณนั้นครับ แล้วก็อย่างนี้ครับผม คือในตั๋ว ที่เราจองมาเนี่ยคือเขาจะล็อกที่นั่งไว้เลยนะ ไม่สามารถนั่งแบบมัวๆได้ คือแบบขนาด แม่ที่นั่งมากับผมเนี่ย ทีนี้ในตั๋วเขาก็จะบอกเลยว่า โอเค นี่ นะ เขาก็จะบอกว่า หนึ่งผมนั่งตู้ที่2เครื่องไอรถไฟออกตอน 7:15 แล้วก็ผมนั่งซีทที่26ครับผมแล้วก็จะระบุว่าโอเคมันเป็น ตู้ที่เป็นตู้แอร์ แล้วก็จะบอกว่าเราเป็น ชาวต่างชาติ ชื่อเรา พาสปอร์ต ID แล้วก็ราคาบิล ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟของเมืองเว นะครับ โอ้ นี่ก็จะเป็นสภาพ นะครับ สถานีรถไฟ เมืองเว ก็ ดูจากลักษณะแล้วนะครับผมก็น่าจะ